ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดพิการทุกพลภาพและครอบครัวได้ตรวจเยี่ยมโครงการประกอบอาชีพเสริมรายได้แก่กำลังพลกองทัพบกนะคะที่ปลดพิการทุกพลภาพและครอบครัวในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลตรีเจษฎาเงินกอบทองเสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 ให้การต้อนรับพันเอกสติดีหลีรองผู้อำนวยการสำนักปกครองและบริการกรมกำลังพลทหารบกผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดพิการทุกพลภาพและครอบครัวฝ่ายกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลกองทัพบกที่ปลดพิการทุกพลภาพและครอบครัวโดยได้รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินการในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 จำนวน 17 หน่วย 93 โครงการจากนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญของนายทวีทิมทองอยู่และโครงการตัดเย็บเสื้อผ้าข้าราชการทหารของนางลิ้นจีแย้มวงซึ่งเป็นบุพการีของกำลังพลภายในค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกด้วย ทางนี้กองทัพภาคที่ 3 และหน่วยขึ้นตรงนะคะได้ดำเนินการโครงการดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กำลังพลมีรายได้เพิ่มเติมจากเงินบำเหน็จบำนาญที่ได้รับ มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถที่จะดำรงชีพเลี้ยงดูตนเองอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีทัดเทียมกับบุคคลอื่นในสังคมได้ค่ะ